สวัสดี สวัสดี ยินดีที่พบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูเพชรอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วย ฉันรักประเทศไทยค่ะ ซึ่งวันนี้เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ชื่อของพระมหากษัตริย์ไทยในรัชกาลที่สิบ สัญลักษณ์ของประเทศไทย ภูมิภาคของประเทศไทย แล้วก็ประเพณีไทยค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้กับครูเพชรหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ เรามารู้จักชื่อของพระมหากษัตริย์ไทยในรัชกาลที่สิบกันนะคะ ชื่อของพระมหากษัตริย์ไทยในรัชกาลที่สิบมีพระนามว่า พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เด็กๆพูดตามครูเพชรค่ะ พระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และเด็กๆทราบไหมคะว่าดอกไม้ประจำพระองค์ของรัชกาลที่สิบคือดอกอะไรคะ อ่า คือดอกรวงผึ้ง ลักษณะของดอกรวงผึ้งก็จะมีลักษณะสีเหลืองทองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามารู้จักภูมิภาคของประเทศไทยค่ะ ลักษณะแผนที่ของภูมิภาคประเทศไทยนะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายขวานโบราณค่ะ ซึ่งภูมิภาคของประเทศไทยนะคะ มีอยู่ด้วยกัน สี่ภูมิภาคค่ะ ภูมิภาคแรกนะคะก็คือภาคเหนือ ภาคที่สองก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคที่สาม ภาคกลาง และภาคที่สี่นะคะก็คือภาคใต้นั่นเองค่ะ ซึ่งสี่ภูมิภาคนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดค่ะเด็กๆ อ่า ต่อไปนะคะ เรามารู้จักสัญลักษณ์ของประเทศไทยค่ะ เรามารู้จักธงชาติของประเทศไทยนะคะ ธงชาติของประเทศไทยมีกี่สีคะ มีอยู่ด้วยกัน สามสี เด็กๆทราบไหมคะว่าแต่ละสีมีความหมายว่าอย่างไร เรามารู้จักความหมายของสีแรกนะคะก็คือสีแดงค่ะ สีแดงก็หมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา แล้วก็สีน้ำเงินก็หมายถึงพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามารู้จักสัตว์ประจำชาติไทยค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าสัตว์ประจำชาติไทยคือสัตว์อะไรเอ่ย ก็คือช้าง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เพราะสมัยก่อนนะคะ เราจะใช้ช้างในการทำศึกสงครามค่ะ และเด็กๆทราบไหมคะว่าดอกไม้ประจำประเทศไทยคือดอกอะไรคะ ดอกราชพฤกษ์หรือว่าดอกคูณนั่นเองค่ะ และเด็กๆทราบไหมคะว่าอาหารประจำชาติไทยคืออะไรคะ คือต้มยำกุ้งนั่นเองค่ะ อ่าเด็กๆก็รู้จักภูมิภาค รู้จักสัญลักษณ์ รู้จักชื่อของพระมหากษัตริย์ไทยในรัชกาลที่สิบแล้วนะคะ ต่อไปครูเพชรก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องประเพณีของประเทศไทยค่ะ ประเทศไทยของเรานะคะ มีประเพณีมากมายเลยค่ะ ที่เห็นเด่นชัดเลยก็คือหนึ่งเลย ประเพณีสงกรานต์นั่นเองค่ะ ประเพณีสงกรานต์เรามีไว้ทำอะไรคะ มีไว้รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองค่ะ ประเพณีที่สองก็คือ ประเพณีลอยกระทง เพราะเชื่อกันว่าเราจะไปขอขมาพระแม่คงคาใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ประเพณีที่สามก็คือ ประเพณีเข้าพรรษา ประเพณีที่สี่ก็คือ ประเพณีออกพรรษาเป็นต้นนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ วันนี้เด็กๆก็ได้รู้จักประเทศไทยมากขึ้นใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชื่อของพระมหากษัตริย์ไทยในรัชกาลที่สิบ ภูมิภาคของประเทศไทย สัญลักษณ์ประจำชาติไทย แล้วก็ประเพณีของไทยค่ะ สำหรับวันนี้ครูเพชรต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย